สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom เช้านี้ผมก็มาอยู่ที่พารามอเตอร์เชียงใหม่ ใช่แล้วครับ ผมจะพาทุกคนมาโบยบินสู่น่านฟ้าเมืองเชียงใหม่ เพื่อชมวิวในยามเช้านี้กัน ด้วยกิจกรรมสุด adventure อย่างที่เห็นข้างหลังผมนี้ครับ พารามอเตอร์ ครับ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นพารามอเตอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อที่ออฟฟิศกันก่อนเลยครับ โอเคครับ เรามาถึงเชียงใหม่พารามอเตอร์เนี่ยเราก็เข้ามาติดต่อด้านใน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับผม
อ่าอ้ำครับผม
คุณอ้ำโอเค
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมมาถึงที่สนามบินของบลูสกายที่เป็นพารามอเตอร์
ครับ
เราเข้ามาเราติดต่ออะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็อ่าเข้าอ่าเซ็นเอกสารนะครับ
เซ็นเอกสาร
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนชุดอ่าเตรียมพร้อมใส่หมวก
ครับ โอเคเราไปดูชุดที่เราจะเปลี่ยน
ใช่ครับ
ชุดเป็นชุดสีแดงแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าชุดอะไรครับ มีชื่อไหม
ชุดชุดหมีครับ
ชุดหมี
ใช่ใช่
ครับผม ก็ต้องใส่ทุกคน
ใช่ครับ
โอเค แล้วเห็นว่าต้องมีการชั่งน้ำหนักก่อนด้วย
ใช่ครับ
ครับอันนี้เพราะอะไรครับผม
เพื่อให้ เพื่อให้อ่า balance ของของของเครื่องเนี่ยครับ
balance เครื่อง
มันสมดุลกับตัวน้ำหนักนักบินและน้ำหนักอ่าแพ็กเกจครับ
โอเค ทีนี้มีจำกัดน้ำหนักของผู้เล่นพารามอเตอร์ไหมครับ
อ่าไม่เกินร้อยยี่สิบกิโลครับ
ไม่เกินร้อยยี่สิบอ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ท
ใช่ครับ
ีนี้เรามาดูพารามอเตอร์ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้จะเป็นที่นั่งของ
ลูกค้าครับ
ลูกค้าหรือผู้เล่นนะครับตรงนี้เป็นที่นั่ง
ใช่ อ่านักบินครับ
นักบินครับผม มันก็จะมีมอเตอร์กับใบพัดเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นร่ม
โอเค ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นบินช่วงเช้า
ใช่ครับ
ครับผม อย่างที่ผมมาเนี่ยโอ้โหเช้ามากเลย
ช่วงเช้า <laughs> ช่วงเช้าก็จะบรรยากาศดีดีดีแทบแทบจะเป็นดีที่สุดของวันแล้วครับ
ครับ ถ้าไม่เช้ามีช่วงเย็นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับช่วงเย็นนี่อีกจะจะเป็นอีก
อ๋อ
feel หนึ่งใช่ครับผม
ครับผม โอเค ตอนนี้ผมตื่นเต้นและพร้อมมาก เดี๋ยวผมจะใส่ชุดหมีแล้วโอเคครับ
<laughs> ได้ครับยินดีครับเชิญครับ
คุณครับ โอเค ผมจะใส่ชุดหมีนะครับ
ถนัดกันเลย
อ่า ผมรู้สึก
แกะเลยค่ะ
ครับ โอเค ใส่หมวกครับ
ลองใส่ดูก่อนว่าแน่นไปหรือเปล่าถ้าแน่นจะเปลี่ยนใส่ ได้ โอเคแน่นไหม
อุปกรณ์ที่ผู้ประกอบการได้เตรียมไว้ให้แล้ว ประกอบไปด้วย ชุด safety หมวกนิรภัย และที่ขาดไม่ได้ก็คือพารามอเตอร์ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมบินนะครับ มีมุมภาพอีกมุมหนึ่งคือเป็น GoPro บนศีรษะผมนะ ก็จะมีสองมุมมองด้วยกัน footage รอบนี้ ตอนนี้ก็เดินมาที่ตัวพารามอเตอร์นะครับ มาพร้อมกับนักบินประจำตัวของผมในครั้งนี้นะครับ คุณออฟสวัสดีครับผม ครับ คุณออฟก็จะเป็นนักบิน ตอนนี้มีชั่วโมงบินประมาณกี่พันชั่วโมงแล้วครับ
ประมาณพันกว่าแล้วครับ
พันกว่า โอเค ชัวร์ครับ ตอนนี้เรากำลังเซตอะไรบ้างครับ
องค์ประกอบของพารามอเตอร์ที่เห็นอยู่นี้จะประกอบไปด้วยที่นั่งสำหรับผู้เล่น และที่นั่งของนักบิน มอเตอร์กับใบพัด ร่มพารามอเตอร์ที่ทำให้เราลอยอยู่บนอากาศ และช่องสมดุลน้ำหนักครับ
ส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
น้ำหนักของผมอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าอันนี้คือต้องหนักหรือเบากว่าผม
ใช่ อันนี้ตามอ่าถ้ามาข้างหน้าคือจะหนัก
ข้างหน้าคือหนัก
ใช่
ข้างหลังคือเบา
ครับเราไล่ตามน้ำหนักเลย
อ่าเพื่อ balance ระหว่างนักบินแล้วก็ตัวมอเตอร์ด้วย
ใช่เลยครับ
ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะนั่งแล้ว เดี๋ยวผมจะฝากพี่แอนถือให้ครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่แอน
ใส่อุปกรณ์ safety นะคะ
เท้าเราจะเหยียบอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ
ครับ
อย่าลงหัวเครื่องจะจอดนิ่งนะครับ
ครับผม
เรียบร้อย
โอเค อันนี้จะถือขึ้นไปใช่ไหม
ได้ครับ ขอบคุณพี่แอนครับ
ต้องจับแน่นนิดนึงนะคะโอเค
ได้เลย ได้เลย อันนี้อย่าลืมเปิด GoPro หัวนะครับ
ครับไม่รบกวน
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับ พร้อมจะโบยบินแล้ว
ครับพร้อมนะครับ
ครับผม ลุยเลย
หลังจากได้ take off ขึ้นมาแล้ว ช่วงแรกจะเป็นการค่อยๆไต่ระดับความสูงครับ โดยบริเวณโดยรอบจะเป็นทุ่งนา เพราะฉะนั้นเสียงของพารามอเตอร์ไม่ไปดังรบกวนชาวบ้านในละแวกนี้แน่นอนครับ คำถามที่มักจะได้ยินเป็นคำถามแรกเสมอคือ กลัวไหม หวาดเสียวไหม คือถามคนไม่กลัวความสูง ผมก็ตอบได้เลยว่า ไม่กลัวเลย มันมีแต่ความสนุก ตื่นเต้นและตื่นตา อารมณ์ที่นั่งอยู่บนพารามอเตอร์คือ ขึ้นมาชมวิวมุมสูงกลางอากาศ ได้ feel เดียวกับนก หรือมักที่จะเรียกกันว่ามุมมองแบบ Bird Eye View หรือจะให้เปรียบเทียบอีกแบบก็คือ เป็นภาพมุมสูงที่เรามักจะได้เห็นจากโดรนบังคับ เพียงแต่นี่มันวิเศษกว่า คือการได้มองภาพนั้นจากตาเนื้อของเราเอง นักบินจะพาเราไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนอยู่ในระดับประมาณ สองพัน ฟุต ส่วนวิวเบื้องล่างเป็นพื้นที่ของอำเภอสันกำแพงกับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ เราจะได้ลอยลำอยู่กลางท้องฟ้าแบบนี้อยู่ประมาณ สิบห้า นาที นักบินก็ค่อยๆลดระดับความสูงลง ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้ว
โอ้มันเป็น landing ที่นิ่มนวลมาก โอเคครับ landing ลงมาแล้ว เดี๋ยวต้องขอบคุณนักบินออฟหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ สุดยอดเลยครับผม
ครับ
หลังจากที่ผมได้ขึ้นบินเป็นเที่ยวแรก ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาบินต่อจากผมอีกสามคนในเช้าวันนี้ครับ
Are you scared?
A little bit.
<laughs>
I'd say I'm more nervous than afraid of, you know, heights.
Yeah, okay.
Yeah.
ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ